ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีในการจัดสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระยุคเก่านะครับ หรือยุคกลางหรือยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นพระกลางเก่ากลางใหม่นะครับเก่าใหม่ขนาดนั้นครับ แต่เก่าแต่วันนี้เก่าแล้วนะครับ ครับเป็นพระที่น่าศึกษาครับสะสมนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ครับ คือรุ่นสร้างศิลปาชีพปีพ.ศ. 2537 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างศิลปาชีพนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ โดยท่านพลากรสุวรรณรัตน์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในสมัยนั้นนะครับ ท่านมี ความคิดนะครับที่จะสืบสานด้านศิลปาชีพให้กับชุมชนแถวปัตตานีนะครับครับ ที่เป็นมีความแก้ไขในเรื่องของความยากจนนะครับ เลยตั้ง ดำริว่าจะตั้งศูนย์ฝึกวิชาชีพนะครับ ที่วัดช้างให้นะครับ โดยได้รับความเมตตากรุณานะครับ จากท่านเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับ พระครูอนุกูลปริยกิจครับ เจ้าวัดช้างให้สมัยนั้นครับ และพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ ได้มอบที่ธรณีสงฆ์นะครับ ของวัดช้างให้นะครับจำนวน 50 ไร่นะครับ เพื่อที่จะ ตั้งเป็นศูนย์ฝึก ศิลปาชีพให้กับประชาชนในแถบนั้นนะครับครับ จึงเป็นพระดีนะครับที่มีวัตถุประสงค์นะครับ และเงินรายได้จาก เช่าหาสะสมพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็นำมาสร้างศูนย์ศิลปาชีพนะครับครับเป็นพระที่ปลุกเสกเมื่อวันเสาร์5นะครับ ปี 2537 นะครับ คือวันที่ 19 สิงหานะครับ โดยพระอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับ ครับมีทั้งหมด 5-6 พิมพ์นะครับ โดยใช้เนื้อว่านเก่าครับของ เนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับ จะมีพิมพ์ต่างๆ คือพิมพ์จัมโบ้นะครับ พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนะครับ และพิมพ์ ใบโพเล็กนะครับสำหรับวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับที่ผมจะให้ชมนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับ ครับพิมพ์กลางผมเก็บในสภาพเดิมๆนะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับล้วนๆนะครับ จากเหลือ ของปี 2497 นะครับ ครับด้านหน้านะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ พระพักตร์ท่านยิ้มแย้มนะครับครับเป็นบ่งบอกถึงความเมตตาของพระโพธิสัตว์เจ้านะครับ สร้างโดยเนื้อว่าน 97 นะครับ ครับเป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ ลงในหนังสือของคุณชัยนฤทธิ์พันทองนะครับ หนังสือเล่มใหญ่นะครับ เป็นพระที่ผมอยากให้พี่น้องได้ศึกษาและสะสมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นรอยนิ้วมือนะครับ เป็นวนๆนะครับ ครับขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้จดจำลักษณะของเนื้อพระองค์และหน้าตานะครับ หน้าตาหลวงปู่ทวดจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ คือท่านจะ เหมือนกับคนยิ้มตลอดเวลานะครับครับเหมือนกับคนมีเมตตานะครับ ครับเป็นพิมพ์กลางนะครับองค์นี้นะครับ ครับหรือว่าเนื้อว่านล้วนๆนะครับของ 2497 นะครับครับ สมัยนั้นเป็นพระใหม่นะครับ แต่มาปัจจุบันนี้นะครับ เกือบ 30 แล้วปีแล้วครับ เป็นพระเก่าแล้วนะครับ ครับ และโดยคนที่สร้างนะครับ พ่อท่านนองวัดไทรขาวปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นสร้างศิลปาชีพปี 37 นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เก็บสะสมไว้นะครับ ครับ เผื่อท่านมีโอกาสได้เจอที่ไหนนะครับ เช่าเก็บได้เลยนะครับ คือหลักร้อยต้นๆนะครับ ถึงหลักร้อยปลายๆนะครับ แล้วแต่ความสวยงามขององค์พระนะครับ ครับ สำหรับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ผมจะให้ชมวันนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใบโพธิ์เล็กครับ เป็นหนึ่งในห้าพิมพ์ของรุ่นนี้นะครับ ครับ เนื้อว่านล้วนๆนะครับ เนื้อว่านเป็นลักษณะเดียวกันครับ คือว่านแห้งสนิทครับ 38 39 ปีนะครับ ครับ หน้าตาของหลวงปู่ทวดท่านอิ่มเอิบครับ มีความเป็นเมตตากรุณานะครับ เหมือนกับพระโพธิสัตว์เจ้านะครับ ครับ ว่านนะครับ ถ้าเราลงด้วยกล้องนะครับ จะเห็นว่านแลดูหนึบนุ่มนะครับ ครับ ครับ กับความเก่านะครับ ครับ 37 38 ปีแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนี่เห็นแล้วเก็บได้เลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใบโพธิ์เล็กนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ครับ บัวชัดเจนนะครับ เส้นสายนะครับ ชัดเจนหมดครับ ข้างหลังนะครับ เป็นลายนิ้วมือนะครับ ครับ มีทั้งหมดการสร้างมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ พิมพ์จัมโบ้นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางนะครับ และพิมพ์ใบโพธิ์เล็กนี่ครับ ครับ ถือว่าเป็นพระยุคกลางๆแล้วครับ แต่สมัยนี้เป็นพระเก่าแล้วครับ เริ่มจะหายากแล้วนะครับ ครับ และด้วยราคาที่กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ครับ ราคาเราจับต้องได้ เราเช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวด เนื้อว่านรุ่นสร้างศิลปาชีพครับ วัดช้างให้ปี 2537 นะครับ ปลุกเสกโดยพ่อท่านนองวัดไทรขาวนะครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวด รุ่นสร้างศิลปาชีพปี 37 นะครับ ครับ ผมนำให้ผู้ชมดูสองพิมพ์เท่านี้นะครับ ผมมีสององค์นะครับ ครับ ถ้าท่านเห็นท่านเก็บเช่าหาไว้เลยนะครับ ครับ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พิธีเสาห้าของวัดช้างให้นะครับ และมวลสารก็เนื้อเก่าด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ